เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีมิตรรักแฟนไปทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กูเองสิสุดหล่อมาตายควายตะลึงนะครับวันนี้ก็มีน้องๆส่ง map มาให้เล่นกันอีกแล้วนะท่านผู้ชมครับมันชื่อว่า Solo Impact เฮ้ย ชื่อ map มึงคุ้นๆนะเนี่ยอะไร Impact นะเก่งชงเก่งชิงอ่ะเปล่าเออเกม อาร์ พี จี ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Genshin Impact ชัดเลยโอ้โหมีคนเล่นเจ็ดสิบคนเองเหรอพี่เอ้ยทำไมคนเล่นน้อยจังอ่ะเออได้ข่าวว่าสนุกไม่ใช่เหรอ มาดู store ก่อนครับผม โซโล donate น่าจะเกเรยอลอลอได้กอแต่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  donate โอเคเอาไปเลยครับพี่ผมชอบรูปมากเลย รูปอื่นมึงไม่ใส่นะเนี่ยถ้ามึงใส่รูปอื่นด้วยกู donate ไปหมดแล้วโอ้ยพันหนึ่งแต่ก่อนจะเริ่มกันนะครับสำหรับใครที่ชอบแต่งคอสเพลย์นะท่านผู้ชมครับมาได้เลยที่ map อนิเมะดีไซน์นี่เปลี่ยนรูปแล้วด้วยเป็นไงโคตรเท่ นี่ดิโอโจทาโร่เออ ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่นบล็อกฟุตคิงสังกะสีออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้องยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เข้ามาภายใน map นะฮะทุกคนก็จะเห็นว่ามีโซนต่างๆ มากมายหลายอนิเมะเลยนะครับเออแต่พวกมึงเห็นว่าเอ้ยไม่เห็นมีสักตัวเลยพี่มึงต้องเดินเข้าไปใกล้ๆก่อนนะท่านผู้ชมนะถึงจะปรากฏตัวนะครับอย่างนี้นะเออมันเป็นระบบกัน lag นะครับแล้วก็นะครับสามารถ warp ไปในโซนต่างๆ ได้เลยนะครับมีหลายอนิเมะมากเลยในอนาคตก็จะมีเยอะกว่านี้อีกนะฮะรอกันหน่อยแล้วกันอัปเดตไม่ทันอัปเดตล่าสุดก็ในโซนของอนิเมะอื่นๆตรงนี้เลยนะครับก็จะมีเอสคานอนะครับนี่เพิ่มเข้ามาตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็นี่เมริโอดัสด้วยท่านผู้ชมครับสามารถกด E ฮะแล้วก็กด Try On นะครับทดลองใส่ดูก่อนได้นะว่าเฮ้ยมันเท่หรือเปล่านะครับถ้าชอบใจอยากจะแต่งตัวเป็นเมริโอดัสหรือว่าเออเอสคานอไปเล่น map บอกฟุตไปเล่น map นู่น map นี่นะฮะกด E ครั้งแล้วก็ซื้อของภายใน map ได้เลยนะท่านผู้ชมครับของทุกชิ้นที่ซื้อภายใน map นี้นะฮะสามารถเอาไปเล่น map อื่นได้เลยทันทีนะจ๊ะสะดวกสบายไม่ต้องไปนั่งหาของเองเพราะ map เราหามาให้คุณแล้วฝากกันด้วยนะครับ map อานิเมะดีไซน์โอ้โหโฆษณาเหมือนทีวีไดเรก Solo Impact โอ้โหมึงเหมือนยันโลโก้เลยวิน <laughs> กูเลยยังชอบเดี๋ยวมาดูด้วยว่าเกมมันจะแบบเจ๋งขนาดไหนกันเชียววะอู้อู้ภาพสวยจังเลยพี่ อู้สตาร์ทเกมว่าแล้วเพลงตอนหน้าเข้าเกมเนี่ยเหมือนเกนชิน โอเคเราต้องแบบอ่า custom ก่อนท่านผู้ชมครับโอ้ยตรงนี้ผมว่าน่าจะครึ่งคลิปนะโอเคมีทรงผมให้เลือกครับท่านผู้ชมครับนี่ทรงผมมิลิโอดัสด้วย เฮ้ยเดียเนี่ยโอ้ยไม่เอาไปลง ยู จี ซี ขายแล้วพี่ผมจะเอาไปไว้ใน map ผมบ้างมีนี่โอ้โหเดกูโอ้มีริมูรุด้วยท่านผู้ชมโคตรเท่โอ้มีเซรามูนด้วยไอเซรามูนหรือเปล่าวะเนี่ยแผงแพนด้ามีมีแพนด้า โอ้โหเฮ้ยทรงผมทำดีมากเลยเกมนี้เอาไปเลยสองเต็มสิบเราเอาริมูรุแล้วกันนะผู้ชมต่อไปก็ อันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้ ชุดเหรอชุดอ๋อผ้าคลุมมันท่านผู้ชมผ้าคลุมสีแดงแล้วกันต่อไปก็เสื้อที่แขนโอเค ต่อไปก็เป็นชุดนะท่านผู้ชมครับก็มีชุดให้เลือกหลากหลายเลยนะครับกูจะเป็นโอคังเงะดีกว่ามั้ยเนี่ยถอดเสื้อมีไหมพี่ถอดเสื้อ เฮ้ยมีไว้ด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยเกมมันมีเสียงด้วยเหรอนี่ฮะนี่คือตัวละครกูเองนะครับไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไรนะเสื้อกระบูล็อกแล้ว <laughs> กูเลยจะบ้าโอเคเสร็จแล้วท่านผู้ชมครับอันนี้อะไรอะอัปเดตไม่ใช่สตาร์ทเลยแล้วกันโอ้มีสายเลือกด้วย Swordsman Archer แล้วก็สายเวทแล้วก็อะไร tanker สายแทงเกอร์ไม่เอามาหรอก คิริตูดคุงไงเราอ่ะชอบคิริตูดคุงใช่เลยครับผมไอ้แค่หน้าเข้าเกมก็ดีแล้วนะเนี่ยแต่ไม่รู้ว่า gameplay มันจะสนุกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูกันฮะเข้ามาในเกมแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะตรงนี้ก็จะมีเอ่อ gem นะครับแล้วก็มีเงินแล้วก็มี skill ครับผมมี E กับ R นะแล้วก็มีเมนูให้กดแต่กดไม่ได้ ปิดเพลงได้ไหมเนี่ยเกมเนี่ยมีเอ่อมีดาบมาให้เราเล่มหนึ่งนะครับแล้วก็โอ้โหไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> โอ้หน้าเมนูเกนชิน หวัดดีครับพี่ช่างตีดาบมีดาบให้ผมตีไหมพี่ไว้ผมตีอย่างอื่นได้ไหมพวกขวานอะไรเงี้ยอ๋อนี่เราสามารถเอาดาบอีกอันนึงได้ฮะ basic sword อีกหนึ่งร้อยนะมันไม่มีปุ่มปิดเพลงจริงเหรอพี่กูถามจริงเป็น alpha version ก็เลยไม่มีปุ่มปิดเสียงอย่างนี้กูหักคะแนนเด้อ <laughs> โอเควิ่งได้ด้วยนะผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวมัน shift lock ได้ไหมเนี่ยเกมเนี่ย shift lock พี่ shift lock shift lock ไม่ได้ <laughs> เกมดีอีกแล้วกูชอบเลยกู <laughs> แล้วมันมีเครื่องหมายตกใจบอกให้เข้าบ้านนี้แต่มันก็เข้าไม่ได้ อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค alpha alpha คิดไว้ก่อนนะครับว่าอัลฟาตรงนี้ก็จะมีร้านขายน้ำท่อมนะครับจากนี่เลยฮะวัยรุ่นพันปีนะครับก็สามารถมาซื้อได้นะฮะอ๋อเป็นการ craft นะครับว้าวสุดตึงหวัดดีพี่โยกิโอเลเวลยี่ห้านะ quest นี้รูปดาวคืออะไรครับพี่อันนี้กว่าน้ำท่อมจริงเนี่ยเนี่ยชัดเลยหนุ่มเนี่ย Yo how to play no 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 กูไม่รู้มึงมาถามกูทำไมมึงไปถามไอ้แชงคุณนี่สิอ๋อนี่เป็น guild reward นะท่านผู้ชมกูก็นึกว่าร้านขายน้ำท่อมตรงนี้ก็โอ้อาหารนะโอ้โห โคตรเกนชินเลย <laughs> เฮ้ยนี่พี่เชงคูดพี่เชงคูดครับเฮ้ยนี่รับ quest ได้ด้วยนี่โอ้เขาให้เราไปหาผลไม้เหรอหาจากไหนอะพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันออกสู่โลกกว้างกันแล้วท่านผู้ชมครับโอ้นี่ไงผลไม้ผลไม้เอาก่อนเลยนะครับอืมขโมยขโมยชาวสวนไม่รู้ใครมาปลูกแต่กูขอแล้วนะอุ้ยชอบเสียงฟันมากเลยอ่ะมันมีเสียงด้วยอีกูเซ อย่าเลยอย่าเลยนะเซ ว่าจะมาหาวแล้วมันใช้ skill ได้ไหมพี่กด E กด R ไม่ได้เลยอ่ะหรือมันต้องทำไงวะท่านผู้ชมใครใครเคยเล่นแบบนี้บ้างเนี่ย <laughs> ไม่น่าเมียกูว่าโอเคเราต้องแบบเออขโมยนะครับ ลูกยานัดหลังบ้านยายนะครับประมาณอีกสิบต้นเอาเอาเป็นลมแดดเอ้ย heat stroke <laughs> เฮ้ยเวนช่วงนี้แดดร้อนอยู่ด้วยฮะตัวละครผมก็เลยแบบล้มควับไปเลยครับผมเลเวลสองแล้วท่านผู้ชมครับเฮ้ยสุดตึงไอ้นี่เฮ้ย skill เราแดงๆแล้วกด E ดิหรือว่ามันต้องให้หลอดนี่เต็มก่อนวะท่านผู้ชมครับเฮ้ยนี่ได้แล้ว พวก เมื่อกี้คือ skill เหรอโอ้ย นักดาบในตำนานกูได้แค่นั้นเองเหรอพี่ กูถามจริง โอเคเลเวลสามนะครับแค่ขโมยสวนหลังบ้านยายนะครับก็ level up ได้นะท่านผู้ชมนะสุดตึงจริงเลยเกมนี้ <laughs> กูชอบมากเลยโอเคกด Q dash ได้ต้นสุดท้ายแล้วจ้าต้นสุดท้ายแล้วจ้า หมดสวนนะบอกเลยไอ้ลุงเนี่ย <laughs> ไม่ได้ทำมาหาแดกกลัวหมดแล้วโอเคเอาเป็นลมแดดอีกแล้วท่านผู้ชมฮะ heat stroke แดก <laughs> เฮ้ยวัยรุ่นนี่นักเวทนะเนี่ยโคตรเท่เลยพี่ แชงคูดครับเอาผลไม้มาให้แล้วครับแชงคูด อู้ ได้ตังค์มาร้อยเก้าสิบเลยพี่ขอตีอาวุธได้ไหมเออบอกอยากใส่อาวุธอีกอันนึงอ่ะมันถือสองดาบได้ไม่ใช่เหรอ ตีอาวุธตีอาวุธอู้อยากได้เนี่ยเอ้ย แต่นี่ก็ร้อยหนึ่งอ่ะซื้อดิโอเคเรียบร้อย ยูดยูดเอายูดเอาเอาเรียบร้อยฮะโดนแดกโดนต้ม <laughs> ถือได้เล่มเดียว <laughs> ไม่น่าเลยไม่น่าซื้ออีกเล่มเลยหรือมันต้อง up class ก่อนวะรูปแม่งหลอกลวงกูไอเวน แต่เกมก็ใส่เสียงพากย์มาดูดีมากเลยชอบมากเลยแต่ว่าน่าจะต้องรับ quest ตรงนี้ก่อนแล้วท่านผู้ชมครับน่าจะเป็น quest แรกฮะอีกกูเสือ skill R ยังใช้ได้ยัง skill R อุ้ยอุ้ยทีเดียวเลยเหรอพี่ไม่แรงเกินไปหรือเปล่า skill E เรียบร้อยเรียบร้อย skill R ใช้ได้แล้วก็ท่านผู้ชมครับเฮ้ยไอ้นี่ก็ล้มจังเลย skill R อู้ ว้าวโคตรตึง เออเท่ดีเท่ดี โอเคแทงไปเลย ก็จะได้เสียงก็ผมก็จะได้ยินเสียงวัยรุ่นเอื้ออาอู้อาอู้อากันแถวนี้เต็มเลยท่านผู้ชมครับ <laughs> โคตรตึงเว้ยตรงนั้นมีมังกรด้วยนะไม่ดูสู้กับมังกรได้ไหมเนี่ย โอ้ยสายธนูครับท่านผู้ชมสายธนู สายธนูโคตรตึง แต่กูฟันทีเดียวเขาตายเลยนะหรือว่ากูแรงเกินไปวะท่านผู้ชม ส่ง quest ฮะ เลเวล เก้าแล้วเออ อันนี้คือบ่ออะไรวะเนี่ย น่าจะบ่อบ่อแบบเหมือนเอาวีอะไรอย่างงี้ไหม อุ้ยวัยรุ่นสายแทงกันท่านผู้ชมครับวัยรุ่นพี่หมีสายแทง โอเคเรามาซื้อดาบใหม่กันนะท่านผู้ชมครับโอ้โหมีดาบระดับ legend ด้วยเนี่ย <laughs> เรียกดาบจริงหรือเปล่าวะเนี่ยเออแต่เสียดายที่มันไม่ได้ถือสองดาบเนี่ยพี่โอเคใส่นี่เลยปั๊บเข้าไปฮะดาบเปลี่ยนใหม่แล้วจ้า <laughs> ถือลำจากกับฟลอเรนติโน มอนพวกนี้มันเลเวลห้านะผู้ชมครับแต่อยากรู้ว่าที่รับ quest มันอยู่ตรงไหนหาก่อนนะฮะแล้วก็มังกือนะครับมีมังกือด้วยนะอูมีคนสู้กับมังกือเลเวลยี่สิบสองเหรอเฮ้ยวัยรุ่นริบูรุก็สู้อยู่แล้วเนี่ย ไหวอะพี่ ไหวจริงป่ะกูเอาด้วยได้ไหมเนี่ยสัตว์เลยแล้วกันชูลาปั๊บเนี่ยบุ้มเข้าไปเป็นไงเป็นไงเออกูนี่แหละครับผมจะตายกูจะตายเฮ้ยกูเดินไม่ได้กูบักกูบักแดกกูบักแดกแต่ไม่เป็นไรเรายังหวดอยู่หวดอยู่จะตายแล้วมันจะตายแล้ว กูตายแล้ว มังกรก็ตายเหมือนกันและกูก็ได้ด้วยท่านผู้ชม <laughs> เลยเลือดกูหมดเลยขอแดกก่อนแดกแดกยาก่อนหัวกระหล่ำปีโอ้โหและเลือดขึ้นโคตรน้อยพี่อะไรที่มันแดกได้แบบเออขึ้นเยอะๆหน่อยพี่เออนี่แหละระบบเกนชิน ถึงตายเกิดใหม่เลือดก็ไม่เต็ม เดี๋ยวเราจะพาทัวร์แบบนี้กันดูดีกว่านะฮะท่านผู้ชมครับไอ้นี่พวกนี้มอนเลเวลห้านะลองฟันดูดิพัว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 โอเคสี่สี่ตาย easy ไปทางไหนก่อนดีไปตรงหรือไปยังไงไปด้านข้างก่อนดีกว่าด้านข้างมีหมู่บ้านพวกนี้จะเป็นศัตรูเลเวลยี่สิบแปดนะท่านผู้ชมโอ้ golem มี golem ด้วย บอสไม่ใช่บอสแล้วว่าอันนี้เป็นมอนปกติเลเวลสี่ห้าท่านผู้ชมครับมีรุ่นสายแทงมาทุบอยู่นะฮะโอ้โหอ้าว <laughs> กูไม่น่าเข้าไปเลย <laughs> กูตานเลย พี่มึงเล่นยากูหมดแล้วเนี่ยไอเวนเฮ้ยโหเหลือแต่แอปเปิลโง่ๆกว่าจะต้องไปทำ quest เก็บผลไม้หลังบ้านยายใหม่นะเนี่ย โอ้ตรงนี้ก็มีมังกรนะท่านผู้ชมครับแล้วก็มีหมาป่าด้วยหมาป่าเลเวลเท่าไหร่โอ้โห ร้อยยี่สิบเลยเว้ย มึงก็เกิน ตรงนั้นจะเป็นเมืองโซนหิมะแล้วท่านผู้ชมครับซึ่งคิดว่าน่าจะยังไม่มีอะไรหรือเปล่าฮะเออเพราะว่าเกมยังเป็นอัลฟาอยู่นะแล้วก็มอนตรงนี้ก็น่าจะมีแค่ตรงนี้นะเดินไปอีกก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วดูทรง และผมก็เดินเตรมาจนถึงตรงนี้ก็มีบอส golem หนึ่งตัวนะครับแต่ว่าด้านล่างนี้ผมเจอตัวอะไรแปลกๆนะครับนี่เลยมันเลเวลห้าสิบนะแต่มันก็ตบกูทีเดียวตายนะครับ <laughs> โอเคเกมนี้ก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมครับใครชอบแนวแบบเออเกนชงเกนชินนะแต่ว่าเกมยังเป็นอัลฟาอยู่นะครับอย่างที่บอกนะฮะมันยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับส่วนมากก็แค่แบบฟาร์มเวลไปเรื่อยๆนะฮะใครมีหัวใจรักในการฟาร์มนะครับก็เข้ามาเล่นแบบนี้กันได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ map ไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับมาแบบเออดูๆนะครับว่า map มันดีหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะครับลิงก์ map ด้านล่างใครอยากแต่งตัวเป็นอันอ่าอนิเมะนะครับก็มาได้เลยที่แมพอนิเมะดีไซน์นะจ๊ะ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป